สวัสดีครับผมลำดับต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือนะครับเป็นเรื่องของการ drop เสียงนะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินว่า นะครับเวลาเขาให้เซตเสียงกีตาร์หรือว่าเตรียมสายกีตาร์เขาจะบอกว่าให้ drop เสียงลงนะครับผมครึ่งเสียงนะครับให้ drop เสียงลง1เสียงนะครับนั่นก็หมายความว่าปกติเนี่ยครับ นะฮะ สายกีตาร์เนี่ยนะครับผมอย่างสาย1เนี่ยนะครับก็จะเป็นโน้ตตัว E นะครับสายที่2เนี่ย จะเป็นโน้ตตัว B นะครับ สายที่3เป็นโน้ตตัว G สายที่4เนี่ยเป็นโน้ตตัว D นะครับสายที่5เป็นโน้ตตัว A แล้วก็สายที่6ก็เป็นโน้ตตัวนะครับ E นะครับตัว E ทีนี้ว่านะครับ อย่างถ้าเขาให้ผมเนี่ย drop นะครับเสียงลงครึ่งเสียงนะครับนั่นก็หมายความว่าจากโน้ตตัวที่1นะครับตัว E นะครับ จากเสียงมาตรฐานนะครับที่เราตั้งสายกันเนี่ยก็จะเป็น E flat นะครับผม ให้เราทำการลดเสียงลงไปนะครับ จนได้เสียง E flat นะครับผม นะครับ ทีนี้ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันเป็นเสียง E flat แล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่า ท่านต้องมี อุปกรณ์ก่อนนะครับที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นนะครับตัว tuner นะครับที่มีฟังก์ชันของตัว metronome ด้วยหรือว่า เป็นอุปกรณ์นับจังหวะได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี tuner นะครับบางตัวเนี่ยนะครับ ที่เขาทำหน้าที่เป็น tuner นะครับอย่างเดียวนะครับตัวเล็กๆนะครับราคาก็นะครับไม่กี่บาทนะครับอันนี้ก็ควรจะมีติดตัวไว้นะครับสำหรับนะครับผู้ที่ฝึกเล่นกีตาร์ นะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับที่ไม่สามารถที่จะแยกเสียงได้นะครับ ต่อไปนะครับสายที่2เนี่ยนะครับผมก็จะลดเสียงลงไปผ่อนเสียงลงไปนะครับ จาก B นะครับ ก็จะเป็น B flat นะครับผม นะครับแล้วก็สายที่3นะครับก็ผ่อนเสียงลงไปนะครับ จาก โน้ตตัว G นะครับ ก็จะเป็น G flat นะครับผม นะครับเราก็จะได้ G flat นะครับ ส่วนสายที่ 4 5 6เนี่ยเมื่อกี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะได้เสียงนะครับ ของกีตาร์นะครับที่มีนะครับ เสียงเนี่ยนะครับ ต่ำกว่าเสียงมาตรฐานนะครับ ครึ่งเสียงนะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดผมจะทำให้เสียงเนี่ยกลับมาเป็นเสียงมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับผมก็จะนะครับบิดสายขึ้นมาแล้วก็ ทำให้โน้ตนะครับสายอย่างสายที่1เนี่ยจาก E flat นะเป็นนะครับโน้ตตัว E นะครับหรือว่าง่ายๆที่สุดก็คืออาจจะใช้คาโป้นะครับ ในการทาบนะครับ เสียงก็จะกลับมานะครับตำแหน่งมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เป็นส่วนของนะครับ การ drop สายกีตาร์นะครับอันนี้ก็ควรจะนะครับทราบไว้นะครับควรจะรู้ไว้นะครับสำหรับคนที่หัดเล่นกีตาร์นะครับเราจะได้รู้ว่า เวลาเขาให้เราเล่นเพลงเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเล่นโน้ตไหนคีย์ไหนนะครับผม นะครับอันนี้ก็ลองไปนะครับฝึกๆกันดูนะฮะ ขอบคุณมากครับ